เช็คก่อนซื้อ ร้อนๆอากาศแบบนี้เชื่อว่าแต่ละคนคงกำลังสรรหาวิธีคลายร้อนที่แตกต่างกันออกไป หลายคนคงจะหนีร้อนไปพึ่งเย็น เดินเล่นตากแอร์กันตามห้างอยู่แน่ๆ นั่นแน่ บางคนกำลังตัดสินใจซื้อแอร์ใหม่อยู่ใช่ไหม แต่เอ๊ะ แล้วคนที่อาศัยอยู่หอพักจะติดแอร์ยังไงล่ะ บางหอก็ไม่มีแอร์ให้ด้วยสิ จะให้หวังพึ่งพัดลมอย่างเดียวก็คงจะไม่ไหว ร้อนจนกลางคืนนอนไม่หลับต้องร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียว แล้วจะมีวิธีไหนที่ช่วยคลายร้อนสำหรับคนที่อยู่หอพักได้บ้างนะ วันนี้รายการเช็คก่อนซื้อ ขอแนะนำเก้าแอร์เคลื่อนที่รุ่นใหม่ ทางเลือกที่จะช่วยคลายร้อน แถมยังเคลื่อนย้ายสะดวก ติดตั้งง่าย เรียกว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนที่อยู่หอพัก หรือต้องย้ายหอบ่อยๆเลยค่ะ ส่วนแอร์เคลื่อนที่จะเป็นยังไง มีข้อดีข้อเสียอย่างไร ตามไปดูกันเลยค่ะ ข้อดีของแอร์เคลื่อนที่นั้นสามารถเสียบปลั๊กแล้วใช้งานได้เลย และไม่จำเป็นต้องเจาะกำแพงเพื่อติดตั้งแอร์ให้ยุ่งยาก และสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่าย สามารถย้ายแอร์เคลื่อนที่ไปตามห้องต่างๆของบ้านได้เลยค่ะ โดยไม่ต้องติดตั้งแอร์ไว้ทุกห้องให้สิ้นเปลือง และเหมาะสำหรับผู้ที่อยู่หอพัก อพาร์ตเมนต์ คอนโดมิเนียมเป็นอย่างมาก หรือผู้ที่อาจมีการย้ายที่พักอยู่บ่อยๆก็ได้นะคะ ถึงจะมีข้อดีเยอะ แต่ก็มีข้อด้อยอยู่บ้านเหมือนกันค่ะเพราะแอร์เคลื่อนที่นั้นอาจจะไม่เหมาะสำหรับห้องที่มีขนาดใหญ่เกิน สิบถึงสิบสอง ตารางเมตรขึ้นไป เพราะจะทำให้ความเย็นไม่ทั่วถึง เนื่องจากแอร์เคลื่อนที่นั้นทำความเย็นได้เฉพาะจุด เย็นไม่เท่ากับแอร์บ้าน และไม่มีระบบประหยัดไฟ ซึ่งอาจทำให้กินไฟมากกว่าแอร์บ้านที่ติดตั้งค่ะ และแอร์เคลื่อนที่จำเป็นต้องมีท่อลมร้อนเป่าออกนอกบ้าน เพื่อระบายความร้อน เก้า แอร์เคลื่อนที่รุ่นใหม่ที่รายการเช็คก่อนซื้อจะขอแนะนำในวันนี้ มาเริ่มที่รุ่นแรกกันเลยค่ะ Sonar รุ่น พี เอ เอ ศูนย์ หนึ่ง สอง สิบ เค แอร์เคลื่อนที่แบบประหยัดไฟขนาด หนึ่งหมื่น BTU น้ำหนักเบาเพียง ยี่สิบสาม กิโลกรัม มีฟังก์ชันระบายความร้อนที่ทำให้แอร์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นฟังก์ชันที่ช่วยดับกลิ่นอับรวมไปถึงกำจัดแบคทีเรียได้ แต่จุดเด่นของแอร์เคลื่อนที่รุ่นนี้ก็คือความประหยัด เพราะกินไฟน้อยเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ วัตต์ ราคาโดยประมาณอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท AJ รุ่น พี เอ เก้าสิบ แอร์เคลื่อนที่ขนาด เก้าพัน BTU เคลื่อนย้ายสะดวก ติดตั้งง่าย ใช้น้ำยาทำความเย็น อาร์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เอ สามารถปรับระดับทิศทางและกระจายลมได้เอง ตั้งเวลาเปิดปิดล่วงหน้าได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีโหมดการทำงานพิเศษสำหรับการนอน และที่สำคัญมีระบบเปิดเครื่องอัตโนมัติ กรณีไฟดับด้วยนะ ราคาโดยประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท NATURAL รุ่น เอ็น เอ พี สี่หนึ่งสองหนึ่ง แอร์เคลื่อนที่ประหยัดไฟ หนึ่งหมื่นสองพัน BTU ระบบควบคุม multicolor แสดงผลการทำงานผ่านหน้าจอ แอล อี ดี สามารถตั้งเวลาเปิดปิดล่วงหน้าสูงสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส กระจายลมเย็นให้ทั่วห้องด้วยระบบ auto swing สูงต่ำ พร้อมทั้งมีฟิลเตอร์กรองฝุ่นละอองที่ถอดทำความสะอาดง่าย ราคาโดยประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ Trentios รุ่น พี ซี สามสิบ เอ เอ็ม เอฟ แอร์เคลื่อนที่ หนึ่งหมื่น BTU ทำงานได้ถึง ห้า ระบบในเครื่องเดียว ได้แก่ แอร์ พัดลม เครื่องดูดความชื้น ระบบปรับอากาศ และเครื่องทำลมร้อน ปรับอุณหภูมิทำความเย็นได้ต่ำสุด สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ราคาโดยประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Trentios รุ่น พี ซี สามสิบห้า เอ เอ็ม เอฟ แอร์เคลื่อนที่ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน BTU มีระบบการทำงานเช่นเดียวกับ Trentios พี ซี สามสิบ เอ เอ็ม เอฟ ค่ะ แต่เพิ่มระบบสวิงอัตโนมัติไกลถึง หก เมตร และปรับอุณหภูมิทำความเย็นได้ต่ำสุด สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ราคาโดยประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ACONATIC รุ่น เอ เอ็น พี เอ ซี หนึ่งสอง เอส แอร์เคลื่อนที่ หนึ่งหมื่นสองพัน BTU ทำงานได้ สาม โหมด Cool Fan Dry ตั้งเวลาเปิดปิดล่วงหน้าสูงสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อุณหภูมิที่สามารถทำงานได้อยู่ระหว่าง สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียส กระจายลมให้เย็นทั่วถึงด้วยระบบ auto swing ดีไซน์สวยขนาดกระทัดรัด slim มีอุปกรณ์ต่อท่อระบายลมร้อน ราคาโดยประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท Star AIRE รุ่น พี เอ เอส หนึ่งสาม แอร์เคลื่อนที่ประหยัดไฟ หนึ่งหมื่นสามพัน BTU เพราะใช้คอมเพรสเซอร์ชนิดโรตารี่ ช่วยประหยัดไฟแถมยังทำงานเงียบ มีท่อระบายความร้อน และท่อดูดลมจากภายนอกเข้ามาช่วยระบายความร้อน ใช้งานได้หลายโอกาสและสถานที่ ราคาโดยประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท GREE รุ่น Easy Cool Series แอร์เคลื่อนที่ หนึ่งหมื่นสองพัน BTU มาพร้อมรูปทรงทันสมัย ทำงานด้วยระบบ auto swing โดยผ่านการสั่งงานจากรีโมทคอนโทรล สามารถตั้งความเร็วพัดลมได้ สาม ระดับ และตั้งเวลาเปิดปิดล่วงหน้าได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตัวเครื่องดีไซน์ทันสมัยกระทัดรัด มีล้อเคลื่อนย้ายสะดวก ราคาโดยประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท TASAKI รุ่น พี ซี ซี หนึ่งสอง วาย อาร์ สอง แอร์เคลื่อนที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย BTU สามารถปรับการทำงานได้ สาม โหมดคือ โหมดความเย็น โหมดความชื้น และโหมดพัดลม พร้อมทั้งปรับระดับความแรงลมได้ถึง สี่ ระดับ และเพิ่มลดอุณหภูมิได้ สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส กระจายความเย็นได้ สี่ ทิศทางแบบอัตโนมัติและแมนนวล ราคาโดยประมาณอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท สรุปเลยนะ สำหรับอากาศร้อนๆแบบนี้ แอร์เคลื่อนที่เป็นหนึ่งทางเลือกให้คลายร้อนกันได้บ้างนะคะ การเลือกซื้อแอร์เคลื่อนที่นั้นมีข้อดีข้อเสียอย่างไรก็ลองเปรียบเทียบกันดู และควรเลือกใช้ให้เหมาะสมกับงานค่ะสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดแบบเต็มๆได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้เลยค่ะ สำหรับคราวหน้าเช็คก่อนซื้อจะมีอะไรมาฝากกัน อย่าลืมกดติดตามและช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ